สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราเช่นเดิมนะคะ เต้ย ไตรญาเปิดดวงนะคะอ่ะมาแล้วมาแล้ว อะไรละมา เออนะ มาแล้วมาแล้วอะไรละมา มาดูซิว่าอะไรละมา มาแล้วมาแล้วอะไรละมา เออนะ ดูซิว่าอะไรมา อ่ะเช่นเดิมเป็น Random พลังงานโดยรวมดวงโดยรวมนะ ดูว่าเป็นแนวทางดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเป็นพลังงานโดยรวมเป็นดวงโดยรวม เพราะฉะนั้นแล้วอาจจะตรงหรืออาจจะไม่ตรงกับคุณก็ได้นะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะใช้วิจารณญาณในการรับชมและการรับฟังนะคะ ถ้าคุณเชื่อให้คุณตั้งใจรับชมรับฟังคลิปนี้ให้จบ แต่ถ้าคุณไม่เชื่อให้คุณปิดคลิป หรือเลื่อนผ่านคลิปนี้ได้เลยในทันทีนะคะ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้ จะได้ไม่พลาดการรับชมรับฟังคลิปคลื่นพลังงานของความโชคดีช่องพลังงานบวกนะคะ ของช่องเรานะจ๊ะ ใครถูกใจสามารถกดปุ่ม Super Thanks เป็นค่าครูเป็นกำลังใจให้กันด้วยก็ได้นะคะ ขออนุญาตพ่อแม่ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวของทุกคนขออนุญาต เจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ดวงชะตาประจำตัวของทุกคนด้วยนะคะ แล้วก็ขอแรงครูบารมีครูและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ณที่นี้แผ่แรงครูบารมีครูมาถึง sense สัญชาตญาณความรู้สึกของผู้อ่านไพ่แล้วก็มาถึงพลังงานของพี่ไพ่ทุกใบเลยนะ พลังงานใบแรกเนี่ยเป็นตัวคุณเป็นพลังงานของคุณนะ พลังงานตรงไปต่อพลังงานไม่ตรงคุณจะปิดคลิปหรือดูต่อก็ได้นะคะอ่ะขอดูตัวตนของคนที่พบคลิปนี้หน่อยปุ๊บโอ้หนึ่งเหรียญ ตัวตนของคนที่พบคลิปนี้วันนี้คุณจะโชคดี <laughs> คุณโชคดีมาก คุณได้รับโอกาสที่ดี คุณจะได้รับแบบมีโชคมีลาภได้เงิน ได้เงินแบบฟลุกๆหรือได้โชคได้ลาภอ่ะเออความโชคดีหรือได้โอกาสที่ดี หรือมีข่าวดีเรื่องการเงิน หรือแบบมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นอ่ะ เออนะเส้นทางแบบโอ้มันเป็นโอกาสที่ดีหรือว่าแบบโอ้โหไพ่หนึ่งเหรียญนะเปิดมานี่แบบแน่นอนคนที่ดูคลิปเนี้ยมาแล้วมาแล้วอะไรละมาเงินมา โชคลาภมา เออ มีโชคมีลาภลาภลอยมา มีโอกาสสูง มีเปอร์เซ็นต์สูง ที่ดวงคุณเปิดดวงคุณโชคดี คุณจะมีโชคลาภคุณจะแบบได้เงิน มีลาภลอยหรือว่าได้อะไรแบบฟลุกๆได้อะไรแบบพิเศษ อะไรอย่างนี้หรือได้โอกาสที่แบบโอ้ที่ดีอ่ะมันเลิศมากเลยนะใบแรกก็หนึ่งเหรียญมาเลยอ่ะเป็นสัญญาณที่แบบว่าคุณกำลังมีความโชคดีเกิดขึ้น มาแล้วมาแล้วเงินมาแล้ว โอ้โชคลาภมาแล้ว ความโชคดีมาแล้วโอ้โหพลังงานดีมาก มาแล้วมาแล้วอะไรมาอีก อะไรมาอีกโอ้ขึ้นหลายใบเกิน มาแล้วมาแล้วนะ อะไรละมา โอ้สี่เหรียญโอ้ยไม่ใช่สี่ถ้วย มาแล้วมาแล้วสมาธิ ฝึกจิต ความสงบ สิ่งที่นึก สิ่งที่อธิษฐาน สิ่งที่ต้องการ สิ่งที่อยากได้ แรงดึงดูด โอ้โห พลังภายในตัว ดึงดูดโชคลาภ ช่วงเนี้ยพลังงานของคุณดีมากนะ มักดึงดูดโชคลาภ มักดึงดูดความโชคดีเข้ามา มักดึงดูดโอกาสที่ดี สิ่งที่ดี เรื่องที่ดีเข้ามาในช่วงนี้ มาแล้วมาแล้วอะไรมาล่ะ โอ้หนึ่งไม้เท้า ความสำเร็จ ความสมหวัง สิ่งที่จะได้ สิ่งที่ปรารถนา โอ้โห การงานก็ดี ความเจริญรุ่งเรือง ความก้าวหน้า การเติบโต มาแล้วมาแล้วอะไรมาล่ะ โอ้โห The Chariot มาจริงๆนะ มาจริงๆนะ The Chariot พลังงานของคนที่กำลังพุ่งเข้าสู่เส้นทางแห่งเป้าหมายเป็นพลังงานของคนที่กำลังดำเนินเดินหน้า เป็นพลังงานของความแข็งแกร่ง เป็นพลังงานของคนที่ไปสู่ฝั่งฝันที่จะประสบความสำเร็จ หรือว่ากำลังจะถึงแบบฝันของคุณกำลังจะเป็นจริง โอ้พลังงานดีมากแล้วก็พลังงานมาแล้วมาแล้ววะสิ่งดีกำลังพุ่งเข้ามา ความโชคดี โชคลาภเงินทองโอกาสที่ดีโอ้ยพลังงานคุณดึงดูดดีมากเลยนะ ในช่วงนี้มันเป็นพลังงานแบบการดึงดูดสิ่งที่ดี การดึงดูดการงานการเงิน การดึงดูดโชคลาภการดึงดูดโอกาสที่ดี การดึงดูดแบบ เป้าหมายความสำเร็จหรือความฝันที่กำลังจะสมหวังอู้มาแล้วมาแล้วอะไรละมานะไพ่ Temperance แน่นอนมีการเดินทางมีการเปลี่ยนแปลงนะมีสิ่งดีเกิดขึ้นเนี่ยไพ่ Temperance เนี่ยมีสายรุ้งมีเทวดา มีน้ำมีภูเขามีธรรมชาตินะมีแบบการเทการถ่าย โอ้โห มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นไปในทางที่ดี มีสิ่งดีเกิดขึ้นแน่นอน ดวงช่วงนี้ขาขึ้น ดวงเปิด ดวงมีการเปลี่ยนแปลง ดวงมีการโยกย้ายคำว่าโยกย้ายเนี่ยคือการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงดวง ให้เป็นคนที่ดวงดีขึ้น ให้เป็นคนที่มีโชคลาภขึ้น ดวงเปลี่ยนแล้วนะ ดวงเปลี่ยนชะตาเปิดแล้วนะ ดวงคือแบบเป็นดวงที่มีความก้าวหน้าเกิดขึ้นในเรือนชะตาในช่วงนี้ เป็นคนที่ดวงเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีมาก แม่คือแบบมันแบบได้ดั่งใจฝันได้ดั่งปรารถนาได้ดั่งสมหวังได้ตามที่คิด ได้ตามที่คาดได้ตามที่ต้องการ เห็นไหมสิ่งดีเกิดขึ้นแน่นอนมาแล้วมาแล้วมาแล้วอะไรละมา โอ้โหไพ่ The Hierophant ไพ่พระมา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชค สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชค บุญกุศลให้โชค สิ่งศักดิ์สิทธิ์ องค์เทพเทวดาพระแต้มบุญ อะไรก็ช่างอะที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะหนุนนำ support ช่วยเหลือ ให้โชคลาภบันดาลโชค บันดาลความสุขนี่ เธอ เธอจะได้โชคจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะไพ่พระขึ้นมาไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาเนี่ยโอ้นะไพ่แบบว่าเป็นแบบความสุขความสำเร็จความแบบ สิ่งดีๆอ่ะความเป็นสิริมงคลเนี่ยมีโชคมีลาภมาแล้วมาแล้วไพ่แบบเปิดมาแล้วแบบคือความสุขความสงบไพ่สมหวังไพ่ได้ดั่งใจปรารถนาไพ่เป็นพลังงานที่ บอกว่าคุณกำลังจะมีโชคลาภเนี่ยนะใครไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอาไว้หรือใครไปทำบุญมาหรือใครไปทำแบบ เกี่ยวกับเทวดาพระสิ่งศักดิ์สิทธิ์การทำบุญหรืออะไรต่างๆอย่างเงี้ยนั่นแหละเปิดโชคให้คุณเลยนะนำพาโชคลาภนำพาแสงสว่างนำพาความโชคดีมาให้คุณนำพาเขาเรียกว่าความแบบ เหมือนแบบดวงเปิดทุกสิ่งอย่างอะนะมาแล้วมาแล้วอะไรละมาโอ้ยเขาอยากจะออกเขาก็แบบ อ่ะอัศวินไม้เท้า โอ้โหมาแน่นอน ความก้าวหน้าความเจริญรุ่งเรืองการลงมือทำการ take action นะการมีไฟนะการทำงานเสน่ห์ในการทำงานการมีไฟการมี passion ในการสรรสร้างผลงานโปรเจกต์โครงการจะประสบความสำเร็จแล้วก็มีแบบความเจริญแบบก้าวกระโดดความสำเร็จแบบก้าวกระโดดเกิดขึ้นนะแล้วก็มีความแบบก้าวล้ำอ่ะ <laughs> ความก้าวล้ำอ่ะความก้าวล้ำไปสู่ความสำเร็จที่พุ่งทะยานแบบรวดเร็วมาแล้วมาแล้วอะไรจะมาอีกนะอ๋อเป็นไพ่ห้าไม้เนี่ยไม่ว่าคุณจะแบบงานแบบเยอะงานยุ่งงานเยอะคุณจะไปสอบแข่งขันไปอะไรเนี่ยได้หมดชนะเลิศเลยชนะเลิศเลยชนะเลิศดวงช่วงเนี้ยเป็นดวงที่แบบสะสางได้สอบผ่านเป็นดวงที่เอาอยู่เป็นดวงที่เอาเป็นเลิศเป็นแบบดีอ่ะช่วงเนี้ยเรื่องการงานนะแล้วก็มันเป็นพลังงานของการได้รับโอกาสการได้รับสิ่งดีๆการได้มีโชคลาภการได้รับเรื่องดีๆสิ่งดีความโชคดีเกิดขึ้นพลังงานของไพ่เจ็ดดาบนะแล้วก็เป็นพลังงานของ ไพ่สี่เหรียญ โอ้โหมันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ชีวิตของคุณต่อจากนี้ มันจะไม่นิ่งแล้วนะมันจะไม่หยุดนิ่งแล้วนะมันจะมีความกระเตื้องมันจะมีความคืบหน้ามันจะมีความแบบ take action มีความก้าวหน้าเกิดขึ้นแล้วนะอะไรที่เคยนิ่งๆเงียบๆอะไรที่เคยแบบอะไรอย่างเงี้ยมันจะแบบไม่นิ่งแล้วนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องธุรกิจการงานโชคลาภหรืออะไรต่างๆหรือการเงินต่างๆที่เคยแบบนิ่งเงียบอะไรอย่างเงี้ยต่อจากนี้เนี่ยจะแบบไม่นิ่งแล้วนะจะโอเคขึ้นจะแบบโอ้นะมีแล้วนะจะแบบนะประมาณเนี้ยจะไม่นิ่งแล้วนะจะมีได้รับสิ่งดีจะมีโชคมีลาภจะมีการงานจะมีแบบอะไรทำแล้วนะนะอะไรมาแล้วมาแล้วอะไรละมามาแล้วมาแล้วอะไรละมาเนี่ยยืนยันการันตีเลยนะเป็น Eight of Swords หนึ่งดาบ คุณจะได้ คุณจะสำเร็จ คุณจะสมหวัง คุณจะแบบโอ้นะ ผ่านพ้นมันไปกับสิ่งที่ไม่ดี การตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยนะ หรือความชัดเจน ชัยชนะที่อยู่เหนือปัญหาและอุปสรรค ดวงที่ อยู่เหนือคู่แข่งนะ ถ้าเป็นเรื่องด้านธุรกิจกิจการอยู่ก็แบบดวงคุณนำล่องเลยนะ หรือถ้าใครที่เป็นแบบการสอบแข่งขัน การสอบบรรจุงาน การสอบคัดเลือก หรือว่าการสอบการอะไรต่างๆ ก็คือแบบโอเคสำเร็จสมหวังได้แน่ อะไรประมาณนี้ผ่านแน่อ่ะดูต่อซิมาแล้วมาแล้วอะไรละมา โอ้ ราชาถ้วยเนี่ยมันคือความสำเร็จมันคือความสุขที่จะเกิดขึ้น มันคือความอุดมสมบูรณ์ที่จะเกิดขึ้น มันคือความสมหวังที่จะเกิดขึ้นนะ มันคือสิ่งดีที่จะเกิดขึ้น มาแล้วมาแล้วอะไรละมาอ๋อเป็นสามเหรียญเนี่ยไพ่การเงิน ไพ่การ support ไพ่การได้รับการสนับสนุนไพ่ได้รับการช่วยเหลือ หรือไพ่ลูกค้าบริวารเห็นไหมการงานคุณจะไม่นิ่งแล้วนะ คุณจะมีลูกค้าแล้วนะธุรกิจกิจการสิ่งที่คุณทำอยู่เนี่ย มันจะมีลูกค้ามันจะแบบมีผู้มีคนเข้ามาแล้ว มันจะมีอะไรได้ให้คุณทำแล้วไม่นิ่งแล้ว มันจะมีแบบ โอเคขึ้นนะ แล้วก็เรื่องการเงินมันก็จะดีขึ้นด้วยนะ7 ดาบ5 ดาบ7 ดาบกับ5 ดาบ แล้วก็2 ดาบ การเลือกการตัดสินใจนะ การเลือกการตัดสินใจ ในสิ่งต่างๆนะไพ่แนะนำว่าช่วงนี้ ให้อยู่กับ ความเชื่อมั่น ของเซนส์ความเชื่อมั่นในตัวเอง หรือให้มั่นใจในตัวเอง แล้วช่วงนี้ จงใช้เซนส์เป็นจิตวิญญาณในการทำงานทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง ถ้าคุณจะเลือกหรือตัดสินใจกับเรื่องราวอะไรบางสิ่งบางอย่างไพ่พยายามบอกว่า อย่ารู้สึกวิตกกังวล อย่ารู้สึกลังเล อย่ารู้สึกไม่แน่ใจ หรืออย่ารู้สึกไม่มั่นใจ จงเคารพในการตัดสินใจและเชื่อมั่นในเซนส์หรือการเลือกของตนเองเท่านั้นนะไม่ว่าจะเรื่องอะไรนะ แล้วความสุขความสำเร็จก็จะเกิดขึ้นกับคุณ เป็นไพ่ราชินีเหรียญกับไพ่ ราชาไม้ขึ้นมา มันคือความสำเร็จ มันคือความสมหวัง มันคือโอกาสที่ดี มันคือความมั่งคั่งร่ำรวย มันคือความอุดมสมบูรณ์ มันคือดวงของคนที่จะจัดการบริหารหรือว่า เอาอยู่กับเรื่องต่างๆ หรือปัญหาอะไรที่ต้องสะสางเนี่ย คือมันจะผ่านพ้นไปนะ เป็นพลังงานในช่วงที่แบบช่วงนี้อาจจะแบบอย่าเชื่อคนง่าย แล้วก็ต้องระแวดระวังเกี่ยวกับคนหรือคำพูดคนหรือว่า คนที่แบบ คุณเป็นคนที่ไม่ค่อยไว้ใจใครอยู่แล้วอะเนาะ <laughs> นะมันจะมีทั้งคนที่ดีและคนที่ไม่หวังดีเข้ามาด้วยในช่วงนี้นะ แล้วถ้ามีเรื่องอะไรที่ต้องให้เลือกหรือตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างเนี่ยขอให้ตั้งสติ แล้วขอให้เชื่อเซนส์ตัวเอง และช่วงนี้เป็นช่วงที่เซนส์ทำงานแบบ ดีมากนะเซนส์คุณดีมากเลยนะช่วงเนี้ยเซนส์จะนำพามาซึ่งความโชคดีโอกาสที่ดีหรือโชคลาภหรือว่าแบบสิ่งดีนะ จะนำพามาจากเซนส์ของคุณด้วยอ่ะมาแล้วมาแล้วนี่คือสิ่งที่กำลังมาในช่วงนี้เลยนะคะโอเคประมาณนี้นะ